สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ อาลังรัฐบาลประกาศผลครับเมื่อวานนี้วันที่สามสิบนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับมื้อนี้สิบห้า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับของปู่ห้าเก้าสี่นะครับ อ่าหลังจากแนวทางตัวเลขของปู่ ห้าเก้าสี่ได้แตกนะครับตัวตรงๆกันเลยนะครับอ่า งวด ต่อไปครับเป็นงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ อ่าเมื่อคืนนี้ก็แอดวิไลก็ต้องขออภัยนะครับที่ลงคลิปไป นะครับต้องขออภัย ลืมเช็ควันนะครับ เป็นงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับอ่าเปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนศักราชใหม่แล้วนะครับ เอฟ ซี จังใดเขาก็มาติดตามกันแนวทางตัวเลขของปู่ห้าเก้าสี่ ปู่สิได้ตัวใดฝากตอนกันนะครับ แล้วก็ ปู่สิได้ ตัวใดแนวทางนะครับ มาฝากมาตอนกัน เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ อ่าอย่าลืม เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ ครับนี่เป็นหลักฐานนะครับอ่าสคริปต์งวดที่ผ่านมานะครับนี่เป็นสูตรสรุปของปูหาเก้าซีนะครับ แปดเก้าตรงๆวิ่งแปดกับเก้านะครับเลขวิ่งปูกอดข้อกันมากกันเลยนะครับ อ่างวดนี้ สิบเจ็ดมกราคมเข้าสู่ศักราชใหม่ปูจะได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี กัน อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เฮามากราบนมัสการปูหาเก้าซีพร้อมๆกันครับ พร้อมกับตัวเลขแนวทางครับสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ กราบนมัสการครับปู
เอาเจริญพร
ครับพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขครับปู
สี่
ครับงวดสิบเจ็ดที่ปูบานนี่
สิบเจ็ด
ครับ
พากันมันเดี๋ยวเนาะ
ผู้หมานกะคอมเมนต์มาบอกแน่นอนปูเนาะผู้โศกผู้หมาน
บอก อย่างเม่นนู่นเม่นกะ
ครับ
พอแต่ว่าถือ
ครับก็ดีใจเนาะปู
ก็ดีใจนำแล้ว
อ่ะมารอ ลุ้นน้ำกันครับ เอฟ ซี โอ้เขาตัวตรงคักได้ปู
เอาเลขล่างก่อนบ่
เอาชุดล่างนี่ละปูให้ได้ เอฟ ซี เพื่อไปยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ชุดล่างเนาะ ค่อยอันนั้น
ครับ
เลข เอาเลขติดล่างก่อน
ครับปู อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับให้ปู่เขียนก่อนเด้อเดี๋ยวจังแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ
หก เก้า
ติดล่างเนาะปู่
หนึ่ง
หกเก้าหนึ่งบ่ปู่
เลขติดหกเก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
แต่ว่ากระจายเย็นๆซะก่อนเพราะว่ามันนั่นท่านในนั่นนะ เพราะว่าเลขมันบ่ทัน ได้ลงโตปานใด
ครับปู่ เพราะว่าแนวทาง
หมดแต่แล้วนะมัน
ครับแม่นครับปู่
ค่าติดงานนิมนต์อยู่นะมัน
งาน
ฟัง มันก็เลยเลขมันบ่ทันได้ มันปานใดย้านบวกเลขผิดอะนะก็ใจเย็นๆก็ได้ก็
ครับปู่
สิได้อั่น อยู่ดอก
งานปู่กิจนิมนต์หลายหลายครับ เอฟ ซี เพราะว่าสิเป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานอุทิศส่วนกุศลแน่นะครับ เอฟ ซี ช่วงนี้ปู่ก็เลยว่า ปู่ก็เลยว่าบ่รู้ว่าคำนวณเลขนี่ สิผิดสิถูกบ่แต่ว่าปู่ก็พยายามนะครับ เอฟ ซี เอาจังไดก็ เป็นคลิปต่องวดเนาะปู่
ตรงงวด
โอ้ วิ่งหก หกกับหนึ่งแม่นบ่ปู่เลขวิ่ง
หกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่งนะครับ เอฟ ซี
แต่หกทั้งสามคู่นั่นล่ะแต่ว่า
ครับ
มันสิเด่นตัวใดก็จังรอเบิ่งกันอีกจัก ให้ได้หนังสือมาอั่น
ครับ
คัดใส่กัน
ครับปู่ อ่าปู่สิจับครบล่างให้นำพร้อมนะครับเอฟซี
กับครบล่างให้นำ
เพราะว่าก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ขอมาอยู่เด้ปู่ต่องวดเลย นะครับ
เพราะว่าเลขล่างมันต้องได้จับอันละอันที่ไว้นะใคร ผู้มีให้จับเอาก่อนนะ
แม่นครับ เอฟ ซี ได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ อ่ามื้อนี้ปู่ให้ครบล่างไปนำนะครับ เอฟ ซี
ครบล่าง
เป็นคลิปต่องวดนะครับ
แต่ก็ ใจเย็นซะก่อน จั่งสิ ได้เน้นให้งามๆนะให้มันมันทันจับหลักทันใดนะมันทันได้ตั้งลำได้เท่าใด
ครับแม่นอยู่ครับ
มันสิเป็น
แต่ว่าเลขวิ่งปูเด่นแล้วนะครับ เอฟ ซี
สิมันอยู่หลักหน่วยหลักสิบมันทันได้มั่นคงอะนะ
โอ้คือยืนหลักบ่ทันได้ปานใด
สิทำได้จั่งใด
ครับปู แต่ว่าเลขวิ่งปูวงกลมไปแล้วนะครับ เอฟ ซี วงกลมไปที่ หกนะครับ วิ่งหกกับหนึ่ง อ่ามือนี้ปูจับคู่ให้พร้อมนะครับ
หกสิบแปด
ชุดล่างปูถ้าถ้าตามเบิ่งแล้วนี่บ่ถือว่าหลายคู่เด้ปูแต่ว่ามันบ่พลาดมันเข้าตัวตรงบ่ได้กลับเนาะปู
บ่หลายดอก
หลายงวดแล้ว
เลขซ้ำนี่หลายมันบ่แม่นดอก
ครับ เพราะว่าถ้า เอฟ ซี ติดตามปู่ห้าเก้าสี่ประจำนะครับสิรู้ว่าแนวทางของปู่ส่วนใหญ่ออกตัวตรงไม่ออกตัวกลับนะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมาเนาะปู่ห้าเจ็ดก็คือตัวตรง
มันสิมาตัวตรงนะ
ครับงวดนี้ก็ชุดล่างนี่ก็แตกแปดเก้าก็คือมาตัวตรงนะครับ นี่คือถามว่าทางแอดวิไลก็อยากให้ เอฟ ซี นี่จับชุดเต็มของปู นะครับเพราะว่าบ่ได้กลับนะครับคือเป็นหยังคือวางสันมันมันโอกาสพลาดหน่อยนะปู
ก็สิ <coughs> ผ่านหน่อยแต่ว่าอัน ก็จะฟ้าวใจเย็นซะก่อนเพราะว่านี่เอาชุดเต็มมาซะก่อน กัดจับปูจักก็มันท่าน
ครับปู
นั่นปานใดนะ เพราะว่ามันนั่น มันยังวุ่นอยู่มันเห็น ท่านได้นั่นนะ
บ่ทันได้มั่นใจปานใดติปู
ท่านได้มั่นใจปานใด จักก็จะวงให้โลด บ่ได้
ชุดเต็มก็วงเลยแม่นบ่ปู
วง
อืม
ต้องจับซื้อซะ
หนึ่งหกเก้าหก สามหก อ่าปูจับคู่ให้พร้อมนะครับ เอฟ ซี
จับคู่ให้โลด จับวิ่งบนใบน้ำ เลขตัวนี้
โอ้บนปูสิแถมเลขวิ่งไปนำแม่นบ่ปู
เลขสามตัวนั่นตัวที่มันเด็ก
ครับ
มันเดิน
แม่นครับปูว่ามันงวดที่เท่าไหร่ก็ปู
สี่สิบเท่าใดบ่สี่สิบสองสี่สิบสามนี่ล่ะเต็มถึงบ่ทันผิดจักเที่ย
แม่นบ่ทันหลุด เอาบนปูสิแถมวิ่งบนให้ไปนำนะครับ เอฟ ซี เป็นชุดล่างแต่ ให้เลขวิ่งบนไปเบิ่งไว้ ศูนย์หนึ่ง สองนี่คือวิ่งบน
วิ่งวน
ครับ
แต่ถ้าจับคู่ให้ดอกอีก จักมือสองมือกันมันเอฟได้จะมาเอา
ครับปู
เน้นให้ตัว
งาน ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี มือนี้ได้ล่างแล้วก็แถมได้วิ่งบนไปนำ
ว่ามัน หนึ่งนี่ จะได้กับว่า
อืมครับ
น่ะ
อ่าแล้วแล้วบ่ปูอ่าเดี๋ยวให้
แล้วแล้วแต่มันท่านแน่นอนแต่จังกันมาใหม่
ครับเอา เอฟ ซี เตรียมแคปหน้าจอเดี๋ยวสิให้ปูอธิบายแนวทางให้ฟังมื้อนี้เอาชุดล่างไปก่อนปูว่าแต่ว่ามีเลขวิ่งบนแถมนำนะครับ เอฟ ซี
ติดบนแถมนำเพราะว่าเลข
ครับ อ่าครับแคปหน้าจอนะครับ เอฟ ซี
บัดเลขเลขล่างนี่มันท่านได้จับเราว่าจักเก้าสิอยู่ใดหกสิอยู่จักใดน่ะนะ
คือคือจับหลักบ่ทันได้ปานใด
เออท่านจำท่านใดมันใด
ครับปู
แต่ว่าก็อยู่อยู่ในเก้านั่นล่ะแต่ที่คลิปหน้ามันสิได้ จับหลักให้มันแม่นน่ะนะ
หน่วยเป็นหน่วยสิบเป็นสิบมันบ่ปู
แต่ว่าสูตรนี่มัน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 ยืนหกหลักหน่วยแล้วล่ะ
อื
ว่านั่นล่ะแต่ว่าซุ่มมันสิมาจับตัวใดเป็นหลักใดน่ะก็เลยเอาหกไว้หลักหน่วยก็เลยยิงตัวเลขนี่มาใส่หกซะก่อนนะ
ม ครับปู เอาครับ เอฟ ซี ปูวิ่งติดล่างหกเก้าหนึ่งครับเลขติดแล้วก็วิ่งหกกับหนึ่งปูเด่นไปที่หกครับสำหรับเลขวิ่ง อ่ะครบล่างครับมีหกมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสามครบล่าง
เดี๋ยวก็หกอยู่ก่อน
เอฟ ซี ก็ขอกันไล บ่มักที่ปูจับคู่ให้กับ เอฟ ซี ก็จับเอาได้นะครับ สามารถจับเอาได้เลย นะครับ จับคู่ครับมีหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งแปดเก้าศูนย์เก้าหกเก้าแปด สามศูนย์สามหกสามแปดแต่ว่าปู ปูว่าให้ชุดเต็มแต่ว่าปูมีชุดเน้นให้สามชุดนะครับ เอฟ ซี เบิ้งให้ดีปูวงกลมไปที่
จับติดนี่ สิบสิบหกสิบแปดนั่นสินะต้องติดหกนี่
ครับปู อืม
คันแม่นนั่นนะก็สิวิ่งมานี่เวียนมานี่ล่ะ
ครับ อ่า
ถ้าเก้ามามันสิ สิเป็นเก้าศูนย์มาสินะ
ครับปูอืม
แปดมาอยู่สิบแปดจังซี่แต่ว่ามันสิยืนหลัก
อ่าครับ
ให้
ว่าชุดเต็มก็มีเก้าชุดหนึ่งเลยนะปู
มีสันบันหลามันมันไม่ได้จับมัน
อืม
อ่ะนะ
ครับ
มันได้สิได้จับมันครับวิ่งมันก็หลายคู่อยู่แต่มันจับอะไรมันสิบ่เป็นจังซี่
แม่นครับเพราะว่าปูปูยืน
สิ หาจับหลักให้นะ
ครับอ้าว
แต่ว่ายืนให้ละหก
อืมหกนี่เป็นตัวหลักแล้วบ่ปู
ตัวหลักแล้วยืนหกให้แล้วนะ
ครับเอาตัวที่ปูวงกลมครับ เอฟ ซี หนึ่งหกเก้าหกสามหกเด้อครับ แล้วก็ปูมีเลขวิ่งให้เนาะปู
วิ่ง
ศูนย์หนึ่งสองปูเด่นไปที่หนึ่งครับสำหรับวิ่งบนนะครับปูที่ยังมาจับคู่จับยังให้ให้เลขวิ่งไปให้เบิ่งซะก่อนนะครับ
วิ่งบน วิ่งเบิ่งซะก่อน
เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เอา มี คนโทรเข่านะครับ เอฟ ซี แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะครับมี เอฟ ซี โทรเข่านะครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี แนวทางของปู่ห้าเก้าสี่ครับปล่อยต่องวดเลยหลังจากแปดเก้ามาเต็มๆนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับอยู่ดีไม่แห้ง สุกๆมันๆแล้วก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปู ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องหมานคือเก่าเนาะปูได้เข้าปีใหม่นะครับ
มานมาน
ครับสาธุครับปู